เฮ้ย ครับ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  จุงกาซัมไซ จุงกาซัมไซสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาดูการตกเบ็ดแบบสูตรใหม่ๆกันนะครับผม
ตกปลาครับไม่ตกเบ็ดครับ
อ๋อ โอเคครับผม
ตกเบ็ดตกเบ็ด
ตกปลาก็ใช้วิธีนี้เหรอ กุ๊ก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 เอ้ยมาแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้มันเยอะมากครับผมปลาเยอะมาก
ปลาไม่แดกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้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 
ปลาไปแดกหรือมึงปลาไปแดก
เฮ้ย เฮ้ยทำไมตัวเล็กแท้
เอาไปทำอะไรวะ
ปอปลาตากลมปอพึ่งทำรัง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเยอะเยอะด้วยเยอะด้วย โอ้ นี่มันแหล่งของปลาชัดๆครับผม
ชิบหายครับโอ้โหปลาครับ
มาทานมากมาทานมาก
ปลาปลาปลาอปลาอุ้ย
มันเหมือนรู้เลย
มันรู้
เก็บเอาไว้ก่อนก็มันลากก่อน
มันตื่นๆไงไม่รู้
เดี๋ยวจัดเพลงให้
นี่ครับผม
เฮ้ยมันจะตายครับ
เออลงลง
น้องจ๋าหนูอย่าเพิ่งตายลูก
นี่ครับผม โห วันนี้เรามาชมแบกิว เฮ้ยครับวันนี้เรามาชมแบกิวเขมรกันนะครับเอ้ยแบกิวสวย
จะตัว
เฮ้ย ครับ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 เอาไว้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 
ไอ้บ้า
ทำร้านซุป
ไปไหนหมดอ่ะ
ทุกวันนี้ส่งต่อให้ลูกดูแลต่อแล้วครับ
เดี๋ยวมาดูผลงานตอนท้ายว่ามันได้จริงหรือเปล่าโอเคนะครับ ครับผมและนี่คือบรรยากาศความสนุกของแพของเราครับ
เดี๋ยวจะลงไปอีก
ล้าง ก่อนล้างก่อนล้างก่อน
หลังจากนี้ศีรษะจะไม่เหลืออะไรเลย
ล้างก่อน แดกปลาบนเพ
เป็นเหี้ยอะไรพวกมึงเป็นเหี้ยอะไร
เดี๋ยวมันจะเต้นยังไงมันจะเต้นยังไง
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
มันจะเป็นครั้งแรกนะ
เดี๋ยวผมเสร็จสรรพเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยครับต่อไปเราก็จะปรุงเมนูต่อไปครับ
ครับผม เป็นน้ำ
จะเป็นน้ำ
จะเป็นน้ำสระ
จิ้มหรือ
แม่น้ำทั้งห้าหรือว่าแม่น้ำ ไม่ห้าก็ได้ฮะ
ไม่ฮะ
แต่จะฮากว่าอีกนี้จะฮากว่านี้อีกครับ
แต่ฮะโอเคครับผมโอเค ครับผมหลังจากที่ทอดปลาเสร็จแล้วเนี่ยเรามีวัตถุดิบแค่นี้อยากรู้ว่าเชฟเราจะทำยังไงครับผม
อันนี้ ใช่ฮะ
รักนักจุ๊บจุ๊บ
มีอะไรมี คะน้าหรือเปล่าฮะ
ครับผมคณะครับ
โอ้คะน้าไม่ใช่
ผักสุภาพ
ข้าลุง
ขลุงอะไรขลงอะไรอะไรโอเคฮะต่อไปฮะ
ครับผม ครับผมครับผม
เมนูต่อไป
อันนี้เจ้าบอง
ไอ้
เจ้าบ้อง
เจ้าบอง
ปลาดาวัตถุดิบ
มันแม่นเจ้าเนียง
ที่สุดยอดมากๆคือเราหาอะไร
แจบอง
ไม่ได้เลยว่าอันนี้สุดยอดจริงๆกินอะไรก็
เจ้า
เข้าปากทุกปาก โคตรแมงโคตร ที่ทำมานะ
แจบองแจบองแจบอง
ก็พอเลยครับโอเค
เอา ต่อไปฮะ
ครับผม
ตอนนี้เราจะทำ น้ำราดฮะน้ำราด
น้ำราดนะครับ ราชบุรี
ราชสีมาครับ
เราใส่ปลาร้าบองครับปลาร้าบองไปฮะ
อันนี้คือ ปลาบองครับผม
เจ๋งมากเลยอ่ะมึงอ่ะ
ปาราบองคือปาราพี่
ปลาพี่ใช่ไหม
เคาะหน่อยก็มันจะมีสีสันอะไรเงี้ย
เอ อ
ผมไม่ถอดเสื้ออยู่
กูมีส่วนร่วมด้วย
ผมไอ้พุงจะ
มึงไปหาปลาไปไหน
ปลาร้าผัดปลาร้าเหี้ยอะไรเนี่ย
สีสัน สีสันน่ากินมาก ทำไมน้ำผัดเพราะอะไร
มันจะได้ความหอมครับ
ก็หอมใช่ไหมอ๋อ
ใช่เพราะว่าธรรมดาคือถ้าได้รสชาติแบบน้ำมันนมมุนหน่อยฮะ ลดหน่อยฮะเพราะว่า
ครับผม
แม่งโคตร
หอมว่ะเหี้ย
ที่ใส่นี่คือแบบกูอายนะอะไรเงี้ยกูทนไม่ไหวแล้วอะไร โคตรหอมอ่ะจะยิงโอ้ได้ครับนี่
เอาสโบเอา
ได้รสชาติแล้วออกมันๆแล้วเราจะ
เฮ้ย โอ้โหมึงใส่รสดี
เราไม่คือไม่มีอะไรแล้วเราก็ใส่รสดีเป็นนิดหนึ่ง
สวัสดีใช่ไหมครับ
นิดเดียว
ดีเดียวใช่ไหม
แล้วเราก็ ใส่โอ้โห
ใส่อะไร
ชอบมากมันจะแบบ ได้
เฮ้ยมั่วปะเนี่ยสูตรมั่วปะเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
มั่วปะเนี่ย
มีอะไรก็ใส่งั้นใช่ไหม
มีอะไรก็ใส่ไป
ไม่แล้ว เรา เดี๋ยวดูนะมันจะได้ความนัวลงไปอะไรอย่างเงี้ย
กำนัว
ครับ
นะ
เรา มัน
โอ้ย
โหแม่งกระเด็น
เห็นไหม
นี่
แม่
เห็นไหม
เฮ้ยกระเด็นเลยอ่ะ
โอ้ย คือเราทำได้ไงอะไรอย่างเงี้ยคือ
โอ้ทำได้ไงให้กระเด็นขนาดนี้
ทำไปแล้วอะไรเงี้ย ครับ
อันนี้เขาสูตรลับเฉพาะนะ
นี่ครับผม
มะนาว
ครับผม
แบบ
ยอดเลยอ่ะ
นี่เราไม่ได้ราดอยู่ที่ราชบุรีนะครับผมเราราดอยู่ที่สุรินทร์
ใช่ เราไม่ใช่อยู่ราชบุรีราช
ไม่ราชบุรีครับวันนี้
นครราชอะไรเงี้ย
เรน
ราชเรน โอ้ย
โอ้น่ากินมาก
มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหคุณพระช่วย
ครับ โอ้โหมัน ได้รส
ดีครับผมผลงานโอเคเดี๋ยวชิมรอบหนึ่งครับผมโดยการชิมด้วยสายบัวก่อนเนาะพี่เนาะ
ฮัลโหล ครับสายบัว
นี่ครับผม กับผัก
นั่งดูเขาอยู่
เยอะบ้านๆเรา
เป็นไงพี่
เค็มเค็มนิด
เค็มๆนิดใช่ไหม
มันเหมือนปลาเค็มอ่ะ ไม่มันอร่อยอร่อย
ครับผม
คือปลามันสดๆมาปุ๊บ
มันมาจากน้ำปลาสดๆมาจากอะไรอย่างเงี้ย
เขาเจ๋งอ่ะ
นี่นะครับ
สุดยอด
เจ้าของสวนครับผม
เฮ้ย
แม่ง
ทำไมต้องบีบหมูทำไม
ฮ้อน มันฮ้อนมันฮ้อน
เริ่ม
ใจเย็นใจเฮ้ยกูอยากตบไหม
มันร้อนโอ้โหร้อนอะไรขนาดนี้
จัดไป
อร่อยสุดยอด
เนี่ย
เป็นไง
คำเดียวไม่พอฮะคำเดียวไม่พอ
เดี๋ยว พอ
ขอแด
เอาอีกคำหนึ่งฮะ
กอีกรอบหนึ่ง
<laughs> ชิมน้ำราดไปก่อนด้วยเป็นไงขนมยำโอเคป่ะ
เป็นไง
ยอดอะ
M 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 M
มึงทำได้ยังไง
เอ็ม
M M นี่ครับผม
แอมและแอมและแอม และ
M M
เอ็มเลย
แอมและ เอ็มเทสุดยอด
ทั้งแพงทั้งทุกตัวอย่างนะพี่เนาะ
สุดยอด สุดยอดเจ้าของแบรนด์ดูเจ้าของแบรนด์สนับสนุน
แกยิ้มไม่หุบเลยตลอดเลย
แต่หดคือมีความสุขคือผมก็มีความสุข
แน่
ผมอยากให้มีความสุข
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แล้วก็ลืมไม่ได้ครับผมเชฟของเราครับผม ครับผมศิวะศรีแก้ววันนี้ขอลาไปก่อนจุกะสวัสดีครับ
ยอดเลยสุดยอดเลย โอเคครับ
มาดูมาชมมาเป็นกำลังใจกันครับผมมาเสพความสุขมาทิ้งความทุกข์ให้พี่รมแบบสิวะมาสร้างอะไรให้มันเทิงโอบาบาแบบศิวะ ศรีแก้ว